สวัสดีครับพบช่องDumpDumคนตัวดำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามา เอาสโคปนะครับตัวใหม่มาให้ชมนะครับ การแกะกล่องกันก่อนนะครับ วันนี้ก็สั่งในจาก ร้านใน YouTube นะครับสำหรับพี่ที่เขาลงขายไว้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของ BSA นะครับ ขนาด 4-16 นะครับขยาย4 ถึง 16 14 เท่านะครับ หน้าเลนส์44 นะครับของ BSA นะครับ เส้นเล็ง FFP นะครับขยายตามซูมนะครับเส้นเล็งนะ ก็มาดูตัวงานกันก่อนนะครับ มีตัวกล้องตัวขาจับ ราง ท่อ 30 มิลนะครับขาจับ 11 มิลนะครับ มีท่อบังแสงนะครับทดแสงนะครับ แกะดูตัวงานกันครับ มีฝากระดกนะครับด้านหน้านะครับอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยครับ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ สวมใส่ได้ปกตินะครับมีรอยนิดหน่อยนะ โอเคนะครับ เลนส์44 มิลนะครับ ตัวปรับหลาด้านข้างนะครับด้านซ้ายนะครับ ตัวสูงขึ้นบนล่างครับ มีปรับซ้ายขวา ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับใช้งานได้จะใช้ได้ปกตินะครับ FP นะครับ อัดแก๊สนะครับ ดูด้านหลังนะครับตัวปรับสายตา แล้วก็ตัวปรับ ขยายการซูมนะครับอนุญาตเล็งแป๊บนึง ตัวงานก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับเลนส์ FFP นะครับ ปกติ 2,000 อัพนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 2,000 นะครับ รวมส่งเรียบร้อย มาดูตัวเส้นเล็งนะครับ อันนี้ผมปรับอยู่ที่ระดับ ซูมที่ 10 นะครับ 10 เท่านะครับ ตัวปลายกระเบื้องครับ ลองชมภาพกันไปก่อนนะครับ ในระยะไกลนะครับ เดี๋ยวมาดู ระยะใกล้นะครับ ค่อนข้างระยะประมาณ 30 กว่าเมตรนะครับ 30-40 เมตรนะครับ ซูม 10 เท่านะครับ อันนี้ระยะใกล้นะครับ 20 กว่าเมตรนะครับ ภาพอาจจะเบลอนะครับ แต่ต้องช่วย ปรับหลานั่นข้าง ซ้ายมือนะครับ ช่วยเพื่อให้ เห็นภาพได้คมชัดนะครับ นี่ครับปรับหลาเรียบร้อยนะครับ ดูชัดขึ้นนะครับ แต่ระยะ ต้องปรับหลาช่วยในการให้ภาพนะครับ นี่เลย ค่อนข้างเบลอนะครับ ระยะไกล ต้องปรับหลาช่วยนะครับ ระยะภาพก็จะชัดขึ้นนะครับ นี่ครับชัดขึ้นแล้วครับ ชมกันไปก่อนนะครับสำหรับเส้นเล็งจุดดอทนะครับ มีตัวเลขบอก ขีดแต่ละดอทนะครับ จุดตรงกลางครับลองดูครับสำหรับเส้น เล็งแบบนี้ก็ลอง ลดกำลังขยายลงดูนะครับนี่กำลัง เพิ่มลองเพิ่มนี่ลดนะครับ เส้นเล็งก็จะดูเล็กนะครับ เห็นแทบไม่มองไม่เห็นเลยครับ นี่แหละครับเส้นเล็งขยายตามนะครับ อยู่แต่ ที่ระยะการซูมนะครับนี่ ซูมสุดแล้วนะครับ14 เท่านะครับ ตัวเลขก็ ใหญ่มากนะครับเนี่ย เห็นจุดดอทนะครับกำลังขยาย สูงสุดนะครับ4 เท่า <coughs> ในการมองผ่านสโคปนะครับอย่างนี้นะครับ ผมก็ตั้งใหม่นะครับ มองดูด้านหลังนี่แทบไม่เห็นแล้วครับ มาชมภาพกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องDumpDumคนตัวดำนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอา โคปตัวใหม่มาให้ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ